สวัสดีค่ะพี่น้องทักทายกับสาวตือกินเที่ยว มื้อนี้สาวตือสิพาพี่น้องมากินบักโม่นะคะเนาะ อากาศร้อนๆจังซี่กินบักโม่ก็สิมีแห้งค่ะพี่น้อง ลูกก็อยาก มาเข้ามาพากันเลยค่ะพี่น้อง ได้เลยเหรอลูกผ่าครึ่งเลยเนาะ เห็นบักโม่ คิดพ้อบักโม่เกาหลีว่าค่ะผู้แตกตัวจวนเลยค่ะพี่น้อง <laughs> บักโม่เกาหลีเนี่ยค่ะพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่ เมล็ดนิดเดียวค่ะ บักโม่เขาแตงโมเขาจะไม่ใส่ สารเร่งแดงนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแต่หวานนะคะ แตงโมบ้านนี้เขาจะ ไม่ใช่บ้านนี้ของประเทศอะไรแม่ก็ลืมอ่านเมื่อกี้ ไม่แตงโมบ้านนี้ ขออีกถาดหนึ่งดีกว่าเอานะคะ มาค่ะ ต้องผ่าให้หมดนะคะ ผ่าทีละถาดผ่าทีละไอ้นี่ดีกว่าเนาะ แตงโมหน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ยืนก็สิมันก็จะไปเห็นหัวสาวตือเนาะ แตงโมผลใหญ่ๆ เดี๋ยวผ่าก่อนนะคะ ผ่าก่อนนะคะ แดงๆแตงโมแดงๆน่ากินไหมคะ ก็บ่แดงหรอกค่ะเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่สารนั่น เร่งแดงคือบ้านเฮา บ้านเฮานี่สีแดง นะคะเพราะว่าเขาใส่สารเร่งแดงเร่งสี แตงโมที่นี่เขาจะไม่ใส่ยาเยอะเหมือนบ้านเรา หยิบได้นะหญิง กองเชียร์ เข้าใกล้ๆเดี๋ยวน้ำมันจะหยดใส่อะ กองเชียร์นางอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะพี่น้อง แตงโม อร่อยไหมลูก พ่อเอาไหมอ่ะ อากาศร้อนๆกินแตงโมค่ะพี่น้อง Do you want some watermelon? แตงโมมันจะไม่แดงแดงแป๊ดเหมือนบ้านเรานะ คุณพ่อสมัย ไปอยู่เกาหลีค่ะพี่น้อง ลูกอยากกินบักโม่ บักโม่กับหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่กว่านี้อีกนะคะอยู่เกาหลีค่ะพี่น้อง บ้านนี้ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ มันเป็นเขาไหมค่ะ ย่างลงเขานะคะตอนย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะย่างลงเขาไป พอตอนย่างขึ้นนี่แล้ว มีบักโม่หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องลูกก็อยากกิน อากาศก็ร้อนๆเนาะหน้านี่แหละค่ะหน้าอันเดือนนี่แหละค่ะ สิงหากันยาเลยค่ะกันยาสิงหานี่แหละค่ะ ลูกก็อยากกินบักโม่ รถเขาก็สิให้เป็นแบบว่าอาทิตย์ละ3 มื้อ2 มื้อจังซี่ป่ะค่ะ มาให้ขับรถอยู่บริษัทค่ะเขาจะให้มีรถบริษัทมาให้ขับเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นเพิ่นบ่มีรถมาบัดทีนี้ลูกเพิ่นอยากกินบักแตงโมแม่ก็พอแบกบักโม่ขึ้นทางเขาโบ้ยเปลี่ยนกันแบก มาค่ะมากินค่ะ แตงโม แตงโมกันค่ะ เป็นไง เลย หวานไหมลูก แตงโมเยอะๆจ้า อร่อยไหมคะ แตงโมยั่วๆจ้า หวานค่ะเม็ดก็ไม่ค่อยมีนะคะ เมล็ดแตงโมก็ไม่ค่อยมี หวานไหมลูก หวานไปอีกสักคำ แตงโมค่ะแตงโมยั่วๆจ้า แตงโมยั่วๆจ้า คลิปนี้สาวตื้อก็จะขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง สาวตื้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวตื้อได้ไหมได้ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย